แล้วก็สะสมประสบการณ์สะสมความรู้สะสมคุณธรรมไว้มากมาย ก็เลยจะขอ อาราธนาไปในกิจกรรมของตัวเองไปสั่งสอน ไปทำอะไรเป็นผู้นำนู่นนี่นั่นเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ ทำให้เกิดความดีงามต่างๆกลายเป็นว่าต่างจากวิถีชีวิตของฆราวาสญาติโยม เพราะว่าฆราวาสญาติโยมหยุดกันตอนอายุหกสิบที่เขา สร้างชีวิตมาถูกต้องตามระบบแล้วก็สำเร็จในชีวิตเขาหกสิบเขาก็หยุดแล้วเบาแล้ว แต่สำหรับพระอยากหยุดตอนอายุหกสิบปรากฏหยุดไม่ได้ กลายเป็นว่าต้องมีงานมาก อย่างท่านเจ้าคณะอำเภอจังหารท่านพระครูวิยธรรมคุณเนี่ย เดี๋ยวท่านก็เล่ามาว่าตอนเช้าอยู่ตรงนู้นตอนกลางวันอยู่ตรงนั้นตอนเย็นอยู่ตรงนั้นพรุ่งนี้ไปอีนู่นไกลมาก อ้าวบางทีก็ต้องขึ้นเครื่องบินไปลงนู่นลงนี่แล้วก็ทำอะไร วันหนึ่งวันหนึ่งไม่รู้มีสิ่งที่ต้องทำมากมาย ตอนที่อายุยี่สิบสามสิบก็ทำกับครูบาอาจารย์แต่ว่าพอไปอยู่ โดดเดี่ยว หมายถึงตามลำพังของตัวเองเป็นครูบาอาจารย์ของตัวเองแรกๆก็ไม่ได้มีงานมากขนาดนี้ ที่มีงานขนาดนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของคุณความดีที่ทำมาตลอดชีวิตแล้วก็เรื่องของการที่อายุหกสิบขึ้นครั้งศักดิ์สิทธิ์ มีความน่าเคารพนับถือเชื่อถือมากๆด้วยเหตุนี้เรา ในส่วนของของครูบาโกเองเนี่ยก็คิดคิดว่าจะหยุดงานตอนอายุหกสิบกว่าๆคิดว่าจะหยุดงานแล้วล่ะ เพราะว่าก็มีครูบาอาจารย์รองๆลงมา ก็ท่านก็ทำได้ดีทำได้ดี ก็ก็คิดจะหยุดแต่เอาไปมาก็หยุดไม่ได้ ยิ่งบางบางครั้งไปเห็นครูบาอาจารย์อายุเจ็ดสิบแปดสิบท่านนั่งรถเข็น นั่งรถเข็นไปในงานต่างๆท่านก็รู้สึกมีความตั้งอกตั้งใจไป ให้ความเมตตา กับผู้ที่เขานิมนต์ ก็ทำให้เกิดความคิดขึ้นมาว่าเออแล้ว เราก็ยังเดินได้เราต้องทำอะไรแข็งแรงอยู่แล้วทำไมเราต้องหยุดด้วย เราก็ไม่หยุด ที่ไม่หยุดก็หมายความว่าในกิจกรรมบางกิจกรรม ที่มันจะต้องใช้แรงใช้พลังใช้อะไรต่างๆเราอาจจะเพลาๆในเรื่องนั้นแต่ว่าในกิจกรรมที่ มันมันควรจะต้องทำแต่ไม่ออกแรงมากไม่ทำให้สุขภาพต้องเสื่อมสลายมาก ก็จะไปทำตรงนั้นให้มากขึ้น แล้วก็มอบหมายแล้วก็ส่งต่อให้กับหมู่คณะครูบาอาจารย์ที่อยู่ด้วยกันหรือหมู่คณะครูบาอาจารย์ที่อยู่ในเครือข่ายหมู่คณะครูบาอาจารย์ที่เคารพรักนับถือกันอยู่ที่ไหนก็ตามถ้าสามารถส่งต่อแล้วก็ส่งต่อกัน ในเรื่องของการส่งต่อนี่เมื่อตะกี้นี้ตอนที่ฟังพระพุทธมนต์อยู่ก็คิดอยู่เหมือนกัน คิดว่า ในสมัย ที่เป็นเณรน้อยเนี่ย เหมือนกับท่านเจ้าคณะอำเภอจังหารก็เป็นเณรน้อยมาเหมือนกัน ตอนนั้นก็มองครูบาอาจารย์ในสมัยนู้นอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ ท่านก็ทำกิจกรรมเป็นที่เคารพรักนับถือท่านอะไรต่างๆของประชาชนก็มอง แล้วก็คิดว่าเราก็ไร้เดียงสาในส่วนนั้น แต่พอ เราสะสมประสบการณ์สะสมอะไรต่างๆหลายเรื่องในขณะที่เราเป็นเด็กเราไม่อยากทำถ้าเราโตขึ้นเราจะไม่ทำ เหมือนอย่างอย่างเช่นการเจิมอย่างเงี้ย ในในความรู้สึกตอนเป็นเณรน้อยหรือตอนเป็นพระใหม่ ก็ว่าก็คิดว่าจะไม่ทำ ไม่เจิม ไม่ว่าจะเจิมรถไม่ว่าจะเจิมบ้านไม่ว่าจะเจิมอะไรก็ตาม ที่ไม่ทำเหตุผลเดียวเท่านั้นคือไม่ขลังไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่มีคุณธรรมเหมือนกับครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ท่านมีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะท่านมีคุณธรรมท่านก็เหมาะสมในการที่จะทำ แต่การเป็นว่าเมื่อถึงเวลาจริงๆปฏิเสธไม่ได้เลย ปฏิเสธไม่ได้ เอ่อตอนที่หลวงตาใหญ่ท่านครูบาคำพันธ์กัมภีรญาโณท่านสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในขณะนั้นครูบาโกก็อายุ ห้าสิบสอง มี โยมผู้หญิงจากกรุงเทพนี่เขาออกรถใหม่ แล้วก็ขับจากกรุงเทพมาหกชั่วโมง ค่อยๆขับมา แล้วเขาบอกว่าครูบาหนูนิมนต์ครูบาเจิมรถ เอาไม่ไม่เจิมได้ไหมเพราะว่าตั้งใจว่าไม่เจิมนะเอ้าทำไมอะครูบา ก็ ตั้งใจตั้งแต่เป็นเณรละตั้งแต่เป็นเณรแล้วเป็นพระใหม่แล้วว่าว่าจะอายุมากเท่าไหร่ก็ตามมันก็จะไม่เจิมนะ ครูบา มันมันมันไม่ได้นะครูบาคิดอย่างนี้สิ อย่างอย่างหนูนี่ จากกรุงเทพมาเนี่ยหนูเหลียวซ้ายแลขวาเนี่ยหนู นับวัดในใจเนี่ยมันมันหลายร้อยวัดนะกว่าจะมาถึงวัดครูบาเนี่ย แล้วหนูก็จะกลับวันนี้ถ้าครูบาไม่เจิมให้เนี่ยมีเรื่องนะอะไรอย่างเงี้ยครับพูดดูขึงขัง พอเห็นเขาจะไม่ยอม ก็เลยถามว่าแล้วแล้วคุณจะให้เจิมโดยจุดมุ่งหมายอะไร ก็ถามเขาดีๆไม่ได้ไปยียวน ก็เจิมแล้วต้องไม่เฉี่ยวไม่ชนเลยครูบาโอ้อย่างนั้นเจิมไม่ได้จริงๆเลย เพราะว่ารถครูบาเขายังเคยเฉี่ยวเคยชนกันอยู่นะ เอาครูบาไม่ต้องเรื่องมาก เจิมให้เป็นสิริมงคลแล้วกันเอาถ้างี้พอได้ต้องยอมเขา ก็ไปเจิมเอาเจิมคันแรกทีนี้คันที่สองมาเราปฏิเสธเขาไม่ได้ละบางวันก็สิบคันก็มีสองคันสามคันก็มีเกือบทุกวันเลย นี่ที่พูดอย่างนี้หมายความว่าหลายเรื่องในขณะที่เราเป็นเด็กอยู่ เราอาจจะคิด อย่างนู้นอย่างนี้บางทีเราอาจจะอคติครูบาอาจารย์ด้วยซ้ำไปว่า ทำไมครูบาอาจารย์ต้องทำอย่างนั้นทำไมครูบาอาจารย์ต้องทำอย่างโน้นอะไรอย่างนี้ แต่พอมา โตขึ้นมาเป็นครูบาอาจารย์มันรู้บริบทของตัวเอง ว่าทำไมถึงต้องทำเหมือนอย่างไป นั่งปรกพุทธาภิเษก ในวัตถุมงคลต่างๆก็ความเหตุผลเดียวกันคือเราไม่ขลังไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่มีคุณธรรมไม่มีพลังจิตเหมือนกับครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่อยากจะไปทำแต่พอถึงเวลาก็ปฏิเสธไม่ได้ เมื่อปฏิเสธไม่ได้ มันก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องเข้าสู่ระบบเพื่อเข้าสู่ระบบที่มีการไป ในงานอย่างนี้ ก็เหมือนกับว่าตอนเด็กๆเราตำหนิในใจ บางทีก็ไม่ได้ตำหนิเพียงแค่ว่าเราไม่ทำแต่พอถึงเวลามันก็ต้องทำดังนั้นหลายเรื่องในห้วงชีวิตของแต่ละชีวิตแต่ละห้วงชีวิตเนี่ย มันมีเรื่องเข้ามาในใจหลายเรื่อง แล้วก็มีเรื่องที่ เรารู้สึกไม่อยากทำหลายเรื่องหรืออยากทำหลายเรื่อง แต่ว่าเมื่อสิบปีผ่านมา ตอนอายุสิบถึงยี่สิบเราคิดอีกแบบหนึ่งรู้สึกอีกแบบหนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบอีกแบบหนึ่งสามสิบถึงสี่สิบอีกแบบหนึ่ง ห้าสิบ ถึงหกสิบอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยก็คิดไปจนถึงอายุเก้าสิบ บางทีเก้าสิบก็ค่อยๆเดินก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมลูกหลานเขาเดินเร็วไม่ค่อยคอยเราน้อยใจ เราก็น้อยใจขึ้นมาแต่ในขณะที่เราเป็นลูกหลานเนี่ย เราก็รู้สึกว่าวุ่นง่านเหมือนไม่ทันใจทำไม ปู่ย่าตายายช้าเหลือเกิน ไม่ทันอย่างงู้นอย่างนี้ แต่พอตัวเองมาเป็นปู่ย่าเป็นปู่ย่าตายายเอ้าแล้วกันเราก็เป็นเหมือนที่เคยรู้สึกไม่ดีกับปู่ย่าตายายในอดีต มันก็เป็น ดังนั้น ก็ความรู้สึกตรงนี้เนี่ยเราจึงต้อง พยายามที่จะให้เกิดความ รู้สึกที่ดีกับสถานการณ์ต่างๆไม่ตำหนิติติงผู้อื่นที่ไม่เหมือนตัวเอง แล้วก็พยายามให้โอกาสแก่ผู้อื่นที่เขามีโอกาสได้น้อยกว่า ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆด้วยความรักด้วยความเมตตาด้วยความเห็นอกเห็นใจกัน เราก็จะมีหมู่คณะมีผู้ที่เกี่ยวข้อง มากมายมีญาติมิตรบริวารมากมายเพราะว่าเรามีความรู้สึกที่ดีกับผู้อื่นๆจิตที่มีความรู้สึกที่ดีนี้ก็จะทำให้ไปสัมผัสกับผู้นั้นผู้นี้ อันนี้ก็เรื่องหนึ่งที่คิดในตอนที่ฟังเจริญพุทธมนต์อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในเรื่องของการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา การสืบต่ออายุพระพุทธศาสนานี้บางครั้ง ครูบาอาจารย์บางองค์ท่านอาจจะตั้งใจไว้ บวชตลอดชีวิตแล้วท่านก็ประพฤติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยตามข้อวัดปฏิบัติของวัดป่า ครูบาอาจารย์สายของเราทั้งหลาย แต่ทีนี้ด้วยอุปสรรคด้วยเหตุที่มันเกิดขึ้น ก็ทำให้ท่านไปไม่ถึงเป้าหมายก็คือท่านต้องออกไปเป็นญาติโยม แต่ในช่วงที่ท่านทำงานพระศาสนาเป็นเวลาสิบปีก็ตามยี่สิบปีก็ตามอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสืบต่อ อายุพระพุทธศาสนา ทำไมถึงว่าสืบต่อก็เนื่องจากว่า พระพุทธศาสนานั้นจะต้องมีลมหายใจทุกวินาที จะขาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว แล้วก็ การที่จะทำให้พระพุทธศาสนามีลมหายใจก็คือนักบวชก็คือพระภิกษุสามเณร ถ้ายังมีพระภิกษุสามเณรอยู่ ก็ยังมีลมหายใจของพุทธศาสนาอยู่ แต่ถ้าหากไม่มีพระภิกษุสามเณรญาติโยมเป็นพุทธศาสนิกชน ก็คือเป็นญาติโยมไม่ได้เป็นพระภิกษุสามเณรการที่จะต่ออายุพระพุทธศาสนานั้น ย่อมเป็นไปได้ยากหรือไม่ใช่ ผู้ที่สืบต่อนั้นก็คือพระภิกษุสงฆ์สามเณรนั่นเอง ดังนั้นครูบาอาจารย์ที่ท่านทำงานพระศาสนาตลอดชีวิตนี่ถือท่านเป็นผู้ที่รักษาความมั่นคงของพุทธศาสนาแต่ผู้ที่อยู่ได้ครึ่งครึ่งกลางกลางแต่เป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบก็ถือว่าเป็นผู้สืบต่ออายุพุทธศาสนาเป็นการส่งต่อ เอาองค์นี้ส่งต่อมาถึงตรงนี้บางทีลูกศิษย์ ลูกศิษย์ได้ต่อแต่ว่าครูบาอาจารย์มีอันเป็นไปอย่างที่กล่าวเอาลูกศิษย์ก็ต่อไป ลูกศิษย์องค์นี้ต่อได้ตลอดชีวิตลูกศิษย์องค์นี้ได้ครึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็เป็นการต่อกันไปอย่างนี้ตลอด นี่คือการต่อ อายุพระพุทธศาสนาทำให้พุทธศาสนานี้มีลมหายใจแล้วก็เดินไปได้ งั้นหมู่คณะที่มาเจริญพระพุทธมนต์มาในงานให้กำลังใจครูบาโกในวันนี้ก็คือการ สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา หลายองค์ที่มีความมุ่งมั่นในการที่จะดำรง สมณเพศไปตลอดชีวิตแล้วก็ทำงานพระศาสนาไปตลอด ชั่วกาลยาวนานหลายองค์ก็มีความจำเป็น แต่ว่าก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองบวชอยู่นี้ ในสิ่งที่ดีงามต่างๆก็ต่อกันไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีรุ่นต่อๆไปมาเชื่อมโยงอีก ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดไปก็ พระพุทธศาสนาก็ไม่อันตรธานก็จะต้องอยู่ตลอดกาลชั่วกาลยาวนาน ก็ขอขอบพระคุณหมู่คณะครูบาอาจารย์ที่ได้มาให้กำลังใจกันขออาราธนาอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก พร้อมทั้งบุญบารมีของครูบาอาจารย์ทุกๆรูปได้สร้างมา บุญบารมีของครูบาโก บุญบารมีของพระอุปัชฌาย์วิษณุ บุญบารมีของครูบาอาจารย์วัดเขาแจงเบงได้บำเพ็ญมาสิ่งทั้งหลายดังกล่าวมานี้ขอจงประกอบกัน เป็นมหัตถเดชานุภาพเป็นพลังขลังศักดิ์สิทธิ์มีมหิทธิฤทธิ์มีมหิทธิเดชสถิตอยู่ในครูบาอาจารย์ทุกรูป สถิตอยู่ในญาติโยมทุกท่านขอให้ครูบาอาจารย์ทุกรูปขอให้ญาติโยมทุกท่านมีอายุยืนยาวนานมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญรุ่งเรืองในพระธรรมวินัยมีญาติมิตรบริวารที่เป็นกำลังในการทำงานพระศาสนายิ่งขึ้นไปขอให้ญาติโยมทุกท่าน มีความสำเร็จในชีวิตสมความมุ่งมั่นปรารถนาที่ตั้งไว้โดยไม่เหลือวิสัยเป็นไปตามกำลังวาสนาและความสามารถเป็นมหัศจรรย์ทุกท่านเทอญ